สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมแนวทางต่อไปนะคะแอดก็จะพามาสรุปผลนะคะของวันที่ สิบเก้า นะคะให้รับชมรับฟังก่อนนะคะ แอดให้เด่นแปดนะคะพี่น้องจ๋าเด่นแปดวิ่งรูดที่แปดนะคะไม่เข้านะคะ ผิดแต้มเดียวนะคะพี่น้องจ๋าขอโทษพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามสูตรเม็ดเดียวด้วยนะคะ มาตัวรองนะคะแอดก็บอกว่าชอบเท่าๆกันระหว่างแปดกับศูนย์นะคะ ก็มาศูนย์นะคะพี่น้องจ๋าถ้าใครเลือกตัวรองไปนะคะก็จะได้เจ็ดศูนย์ชุดนี้นะคะได้บนเนาะเจ็ดศูนย์นะคะ ก็เม็ดเดียว แต้มเดียวจริงๆนะคะหลุดไปเนาะก็ขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะคะ รอบนี้ก็น่าจะมานะคะแปดเนาะ เราไปลุ้นกันต่อเลยนะคะของวันที่ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่น้องจ๋าถ้าใครนำศูนย์ไปวิ่งไปรูดนะคะก็จะได้เจ็ดศูนย์บนนะคะ สูตรมัดรวมเข้าสี่สองนะคะเข้ารูดเหมือนกันนะคะตัวเจาะไม่เข้านะคะ ไปลุ้นต่อเลยนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะรับชมรับฟังนะคะแนวทางนะคะเอสก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าก็ รับชมนะคะอย่างมีสตินะคะถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะสามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ เอาที่ใจรักใจชอบเลยนะคะสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ อ่าแอดให้เด่นหนึ่งนะคะ เด่นหนึ่งนะคะกับหกนะคะพี่น้องจ๋าวิ่งรูดหนึ่งนะคะ วันศุกร์นะคะ หนึ่งศูนย์นะคะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะคะ ไม่มีชุดกันนะคะสำหรับแนวทางสูตรเม็ดเดียวนะคะแอดไม่มีชุดกันให้นะคะก็ ตัวกันก็คือหกนะคะพี่น้องจ๋า ถ้าเข้าก็ ก็เหมือนรอบที่แล้วนะคะรอบที่แล้วก็เข้าชุดกันไปชุดรองนะคะพี่น้องจ๋าตัวเด่นไม่มาเนาะผิดแต้มเดียวนะคะ ชุดสูตรสามตัวนะคะสูตรสามตัวสี่ตัวนะคะก็เข้า อ่าก็ผิดแต้มเดียวเช่นกันนะคะในตารางก็มาก็มาเนาะ มาศูนย์มาสองนะคะแต่ว่าเจ็ดเราไม่มีนะคะในตารางนะคะรอบที่แล้วนะคะ เราไปดูต่อเลยนะคะของวันนี้นะคะลุ้นๆไปด้วยกันนะคะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะคะ ชอบค่อยตามนะคะไปกลับบนล่างนะคะ เม็ดเดียวหนึ่งนะคะหกก็ชอบนะคะแต่แต่ใจรักหนึ่งมากกว่านะคะ มาดูตัวเน้นนะคะ สำหรับสายเจาะนะคะสายรูดก็รูดได้เลยนะคะสายวิ่งก็วิ่งได้เลยนะคะ ตัวเจาะนะคะ เจ็ดหนึ่งนะคะเจ็ดหก เจ็ดแปดนะคะ อุ้ยเจ็ดแปดตรงไหนพี่น้อง ไม่ใช่จะมาเจ็ดแปดเหรอ นี่แอดพูดว่าเจ็ดแปดพะนะ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะคะ หนึ่งสามนะคะ ก็ขอให้มานะคะพี่น้องจ๋า ลาวพัฒนามักจะมีเบิ้ลนะคะพี่น้องจ๋ามักจะมีเบิ้ลนะคะแอดชอบห้าคู่นะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะโชคดีมีความสุขนะคะร่ำๆรวยๆนะคะหยิบยับหยิบจะหยิบยับว่าซั่น โอ้ยอยากอายเด้บัดนี้หยิบจับตัวไหนก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะขอให้ร่ำๆรวยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะโชคดีทุกท่านสวัสดีค่ะ